เอาค้อนมาทำอะไร พังประตูตรงนี้ ตุ้ม แล้วในตู้นั่นมันอะไรอ่ะสรุปกูอยากรู้มากเลย เปิดไม่ทันจริงๆเหรอ อันนี้มันนานมากเลยครับ ไม่ได้ครับตู้นี้ไม่ได้เลย นี่คือตะปูเอาตะปูไปทำอะไรนะ ถ้างั้นก็ลองเข้าไปในนี้ฮะ ได้ยินเสียงโหยหวน เนี่ย โอ้โห โอ้โห
วันนี้เรามาตกปลาได้ปลาตัวใหญ่มาก
ใส่เส้นปลา ผมก็ลองใส่ทุกอย่างลงไปก่อนครับ คือผมไม่เคยลอง
ไอ้วิกกี้อยู่เฉยๆมึงไปเหวี่ยงทำไมล่ะ
ใส่ไปหมดแต่ว่า
โอ
คือเหมือนของใช้อ่ะ
้
มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะยังไง
ไอ้วิกกี้อย่าเหวี่ยง
มันก็กลับมาใหม่เว้ย
โอ้โหมึงนี่ไม่ยอมแม่มึงเลยเว้ย ดู
น่ะ
มันไม่ปล่อยเลยมันไม่ให้ใครเล่นด้วยเลยดูดิโอ้โห
มันต้องเอาไปใช้ด้วยนะสักอย่าง
ดูดิดูมันไปดุพี่มันด้วย
มีตุ๊กตาเด็กด้วย
โอ้โหมันไม่ยอมให้ใครเลย
บ้าบอ
ตลกหมุนน่ะ
มันเป็นลูปที่ลึกมากแล้วมันถอยกลับไม่ได้ครับ
เฮลิคอปเตอร์วะ
ต้องใส่เสื้อผ้าให้น้องอีกรอบ
ไปทางไอ้วิกกี้วิกกี้
ด้วยความเร็วนะครับ เราจะพยายาม
โอ้เป็นหมาเป็นหมา
แม่งไม่ได้แกว่งเลย
ใหม่ Pond's Hya Vit C แอมพู โดสเร่งผิวฟูเพื่อผิวดูเด็กใน 7 วัน เข้มข้น 10% วิตซีไฮยาในเปปไทด์และในอาคอมเพล็กซ์ใน 1ช็อต 100%ผู้ใช้ confirm ใหม่
เอาดิเอาดิให้มันกระชาก
ในบรรดาของที่เก็บไว้ทั้งหมดซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง เราที่เดินอยู่ในเขาวงกตอะไปเจอของพวกนี้มา นี่คือภาพรวมที่เราถอยออกมาตอนย้อนเทปนะครับ เรากำลังจะย้อนกลับไปจนสุดๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ นี่มันกระดูกวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่ตุ๊กตา นี่มันกระดูกเนี่ย กระดูกจริงๆวะเนี่ย แยกชิ้นส่วนอะไรวะเนี่ย default
หมดแรงหมดแรง
นี่ไงเออ เด็กคนนั้นอยู่ที่นี่ครับ
ใช้เยอะเมื่อกี้